Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Nu kan du blåsa. Nu kan du blåsa, Melvin. Yeah! Nu kan du blåsa. Blåsa. เป่าเลยลูกเป่า Woo! Woo! Blåsa mera. Blåsa. Så! Yeah! เอา
Åh nej, Alina!
โอเคลีน่า också. โอ้ยอายก็ห่วงน้องน้องก็ห่วงอายพี่น้องเอ้ยนี่แหละความรักของพี่น้อง
Mamma too.
อ่ะ Mamma också, mamma hjälpa.
Mm.
Happy birthday to Nina också. เอาเออน้ำลายเต็มเลยแบบนี้เอาเอาเข้าไป เย้โอ้เก่งจังเลยลูก โอเคเมลวินมา mamma ta bort.
Yeah.
Mamma ta bort den.
Ja.
Det är Melvins.
Fyra.
Ja, men Melvin firar อันนี้ลูกอะ
Yeah, I did it.
Det är Melvins number four.
One,
อ๋อ
two, three, four.
Yeah เมลวินเขาฮ้องให้เออร้องเพลงให้เขาแล้วก็เขารู้ว่าจะเออได้กินเค้กแล้วเด็กน้อยเขาดีใจ เขาก็เลยแบบเขาเรียกไงน้ำตา ซึมน้ำตาฮ้องไห้เนาะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะทั้งอายทั้งน้อง Don't cry ลูก It's okay. It's your your happy birthday.
Done.
สวัสดีจ้าพี่น้อง
Mama,
สวัสดีจ้าอ๋อลูกสวัสดีจ้า
done. Mama, done.
กันเซสวัสดีค่ะแมนวินสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
Banana.
สวัสดีครับ
One cup.
ขอบคุณค่ะ
One ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากินเค้กนำกันเด้อจ้า
Done.
อันนี้ <coughs> ก็ซื้อเค้กมาก็ซ้ำว่ากินนำกันเนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันจ้า อ่าเขาจะให้เมนวินคนแรกเมนวิน you first. Vill du ha det första? Kan jag få din tallrik? มาแม่ทำให้ลูกมา Oj! Vill du ha den också? Den eller den? Den.
Bakery Mayday.
Make it day my day. Det är Melvins day. Yeah!
Huh.
Mm. Nina också?
Mm? I me first.
Mm.
Then how about A flower. Then a
Ni, Nina vill ha den?
I me first. Yeah.
Melvin have the bake my day. โอเค โอเค นี่นี่นะ ge den här till Melvin då. Melvin ge den till Nina.
Nina.
โอ้ได้ a rose โอ้ยเป็นอยากได้ดอกไม้พี่น้อง
A rose. Mama, open.
Ska du visa? Ska du visa?
A rose.
Ska du visa? มาเด้อจ้า มากินกันจ้า
Mama, done. Please. Done.
อ๋อ
It's a four. Mama.
อืมอันนี้ก็ฉลองให้
Happy birthday, Mama.
ให้ทั้งเมนวิน ทั้งลีน่าแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆอันทุกท่านนำกันมากินนำกันเด้อจ้าเด้อโอ้ยถ้าหนูส่งไปให้ได้หนูก็สิส่งแล้วเนาะนี่นี่กินนำกันเด้อจ้ามากินนำกันจ้า
Happy birthday, Mama. Happy birthday.
<coughs> อะกินลูกกิน
You.
แม่วินเขาห้องให้เขาอยากได้แอมอิหยังเกาะเอ่อของขวัญก้อนเค้ก <coughs> เพราะว่าเขาบอกว่า
Mama.
จ้าลูกเขาบอกว่าเอิ้นเขาห้องเพลงแล้วว่าซั่นคือเขาสิห้องบ่อยแทงเสียเด็กน้อยเขาจำได้เนาะพี่น้อง
And the Titta där, Mama.
อ๋อมามาทิตากล้องนี่ก็ <laughs> บ่ค่อยดีปานใด
Boom, boom.
เพราะว่าหนูจะบ่เห็นโตหนูได้ย่ามหนูนางเว้า
Hey, Mama. Hey, Mama.
เอ้ย
Mama. Open.
สวัสดีจ้าจ้า Kan mamma öppna den? Mm.
Hey, Mama. Bomb, bomb. Oh, no, no, no.
ถ่ายไปแบบบ่เห็นตัวเจ้าของเลยเพราะมัน
Please. Please, Mama.
ถ้ากลับอีกด้านหนึงมันจะเสียเนาะจ้ะเนาะ
Please, Mama.
อ่ะ varsågod เด้อลูกอ๋อมามากินอกส
Så.
อืม
Oh, nej.
เด็กน้อยก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าหนูก็ตัดผมให้ลูกนำก่อนนะเอ่อจะมานั่งกินเค้กนี่ตัด
Hey, Mama.
ให้ทั้งสอง
It's a bomb bomb, Mama.
คน หยอใส่เวลาแม่ของลีน่าลูกลีน่าคือเทศกินมาลูก
Sick.
อืมอ่ะกินละลูกกิน
Mama, done.
กินเร็วๆลูกแล้วอืม
Ooh.
อืม Lina, det är Melvins.
Huh?
Du kan inte ta allting. Mm.
Anina.
Lina har en ätit en, två, tre.
Mm.
Mm. Den också. ลักกินของอายเมดลีน่านี่ฉลาด
Okay.
Nej, mamma vill inte ha den. Ge till Melvin. Mamma, Melvin vill ha.
Mm.
Mm.
Anina Kako.
Mm. Mm.
Mm.
แซ่บพี่น้อง เค้กนี่เหลือหลาย เอาไว้กินมื้อแลงพร้อม
Mama, cook. Mm.
เด็กน้อยเขาเมื่อยเขาอาบน้ำหนูตัดผมให้เขาอะเนาะ แล้วเขาก็บ่นั่งนิ่ง <coughs> จั่งซี้นะ เอ่อ เด็กน้อย
Happy birthday.
เขายังบ่ทันได้อยากเข้าร้านตัดผมดอก เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ใจแม่ตัดละ
Three.
เขาอะยังย้าน เอ่อ กรรไกรอิหยังซี้แม่นบ่ เขาย้านเสียง machine จั่งซี้นะ เสียงเครื่อง
It's you, Mimi. Happy birthday.
ตัดได้พอตัดเบาๆ เนี่ยตัดผมข้างหน้าให้ลีนานี่ แล้วก็แม่นวินข้างหน้าเสยไปจักหน่อย แม่นวินเมื่อยแล้วเด้นั่น นี่ตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้านี้ อืม กินดีๆลีน่า อีหล่าฮอคุยได้ อันนี้ เค้ก
No, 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 no.
อหย่าง What's up?
Done.
โอเค Vad heter den här? Tårta.
No.
Vad heter den, Melvin? อันนี้
Flower.
Flower โอเคอีหล่าคือเก่งแท้ลีน่า
Flower.
duktigt.
What is this?
Ah, I don't know.
Bake Mary.
Bake Mary.
Okay.
Bake my day.
Make my day.
Yeah, bake my day. มีหยังแซ่บบ่
Shabba.
แซ่บอยู่แซ่บอยู่จ้า
Shabba.
อร่อยมากๆ อร่อย
A lot.
มากๆ
Malak.
เดี๋ยวจะเอ่อเอาของขวัญให้เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ
No, it's an island.
เดี๋ยวเขาจะเมื่อยก่อนแล้วเขาจะเริ่มงอแงเด้เด็กน้อยถ้าเขาเมื่อย เดี๋ยวเด้อจ้ะแม่ไปไว้ใส่ละลูกนี่นะ โอ้ยเต็มหมดเลย มาเด้อจ้า มาแบ่งกินเค้กนำกันนี่ เอาไปเลย โอ้ยเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อแม่พี่น้องกินนำกันกับหนูเด้อนี่ โอ้ย ขอบคุณ ทุกกำลังใจ
No, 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 no.
ทุก คนติดตามและทุกคนที่
No, no, no.
อยู่นำกันมานำตลอดขอบคุณจ้า
Give it to me. It's mine. Huh?
ขอบคุณที่เขามาดูช่อง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกคนเลยจ้า
No, it's mine. No, it's mine.
โอ้ย เช็ดนี่ออกก่อน กินแล้วก็เช็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ลูก Så, varsågoda och torka munnen och näsa om man vill. Oj, fick du nummer fyra där, Melvin?
Oh.
Är det din? It's yours. ของบักลาบ่ลูก Så.
Äckligt.
Äckligt vad san. Så, nu borta.
Mm. Mamma.
Mm.
Titta där, mamma.
Vad ska mamma titta på?
Happy birthday, borta.
มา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 เอาไว้ในตู้เย็นลูก เดี๋ยวมันจะละลาย แม่วินถามว่า Happy birthday borta เขาจะถามเขาจะบอกว่าเค้กไปไซละแม่
Close your eyes, Mama.
Yeah, I close my eye. Happy birthday. Nu så. นี่ของขวัญให้เมลวินซื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ
Yo, yo!
Vänta.
Happy birthday!
Ja. Jag flyttar på den först.
Nina, happy birthday.
Mm, ska vi flytta på den?
No, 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 no.
Vänta.
Hmm?
Mm, have to wait.
Okay.
Vi ska öppna paket.
Öppna paket.
Mm.
It's a racing car. Mama.
ก็ได้สิ่งคอยแหละก็ก็ต้องไปน้ำลูกแหละเนาะเสียลูกไปไว้ไซสันนั่นมาล่ะลูกอืม
It's not very long.
ไอที่เมลวิน Varsågod.
Oh.
Grattis Melvin.
Grattis, Melly.
Varsågod, happy birthday.
Mama. Yes, Mama. Yo, yo.
อ๋ออ๋อ mamma hjälpa. Det är också till Melvin.
No, it's Nina.
เมลวินบอกว่าเมลวินบอกว่าช่วยเปิดให้ผมแน่ว่าสันได้นี่นะ
Oh, a smaller one. Titta där, Mamma. Nina.
อ๋อ Vänta, mamma hjälper öppna.
It's Melvin.
Är det Melvin?
It's Snowy.
Vänta, Evelina.
My.
Det är till Melvin, varsågod. Mamma hjälper Nina.
Mm.
เดี๋ยวก็อยากเปิดของอายอีกพี่น้อง
Inside. What's inside?
Där är till Evelina, varsågod. อะไรอะลูก Mamma hjälpa.
Who is that? Oh, please, Mama. Mama. This. This. Uh.
Oh, wow!
Vad säger man då? Thank you, mamma.
Thank you, Mama.
Krama då. Krama mamma då.
Hmm. What's that is, Mama?
Mamma, go!
Oj, vad har Nina fått då? Grattis, Melvin!
Grattis, Melvin.
Mm. Vad har Nina fått? Nina ได้นี่จ้า
Mm.
<laughs>
Anina.
อะไรอะลูก
Halloween.
How is
Oh. Name, Mama.
Vad är det? Vad är det? Ska jag öppna till dig där?
Ja.
Vänta. Melvin ได้นี่เด้อจ้า
Anna.
Vänta.
Um. Ah!
หน่วยดับเพลิง <laughs> รถหน่วยดับเพลิงอืมมักหลาย
Wow! Mama.
อืม
Hmm. Titta där, Mama.
อืมมามา titta Melvin.
Hmm. It's a save, Mama.
อืม
Ooh. Oh no, there's a fire.
นี่ก็จะเป็นเหมือนล็อกเก็ตนะเนาะ จ้ะ
Mama, do I fire truck, Mama?
เอ่ อ เป็นนางฟ้าแล้วก็เอ่อเป็น
That was a ladder.
เอ่อเอ่อวันเดือนยิงสีมาละจ้ะ Vänta ลูก
Uh-uh.
vänta.
Mm.
Det måste man ha så tror jag. Mm.
Oh, it's love my friend.
แกะไม่ได้อะ ลูก
It's my friend. Mama?
อืม
Here's
Så.
it's Nina. It's
นี่ซื้อให้นี่นา
here's your mama.
นี่นาจะได้ หอยใส่สอย
Here's your mama, mama. No,
นี่จ้า
it's your Nina. No, Mama.
นี่นาได้ให้ดิน
Huh? It's big, right?
อ๋อ vänta.
Yeah. It's big.
ต้องรีบเปิดแล้วเดี๋ยวตี
It's big and strong.
กัน เอ๊ะ vänta.
Huh?
Det är Melvin födelsedag, Evelina. อ่าห้องหายแล้ว โอเค โอเค
<laughs> There. To here.
นี่แล้วจะลีนาได้เป็นล็อกเก็ตจ้ะ
Mama! Titta där!
อืมอันลีนาเนี่ย <laughs> ดีใจอย่างเดียวคอยได้แกะกล่องอันใดก็ได้
Titta där! Hey, Mama!
มันลีนายังอัน
Hey, Mama!
Hej.
Hot Wheels.
Okej, vad säger man? Thank you, mamma.
Thank you, Mama.
Thank you.
Titta där, Mama!
Ja, mamma öppnar, Melvin.
I mean first.
Mm. Tack snälla. Kan du säga tack snälla, mamma?
Tack snälla, mamma.
Mm.
A new friend, Mama.
เขาเปิดจังไดล่ะลูก
Oh, it's nice and cool. Okay. It's nice and
ของขวัญบ่จำเป็นต้องซื้อแพงขอให้
cool. Yeah.
เฮาลงมือทำคือแบบว่าแกะใส่เอ่อ
Over there.
ห่อใส่กล่องให้
It's nice in the world.
เขา เอ่อ
Nina.
จับนิดๆหน่อยๆจั่งซี้เด็กน้อยเขาก็
A blue car.
ดีใจ
This is so cool.
ให้ความอบอุ่นลูกน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
I see.
แล้วก็สอนลูกพร้อม
Then, Mama.
ว่าเอ่อกว่าจะได้เงินมากว่าแม่จะได้เงินมาอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเราต้องรู้จักสอนเฮ็ดให้เขาดูจั่งซี้นะ
Oh, it hurts. Oh, it's like a lawn.
อืม
Look at this, Mama.
Yeah, beautiful. How many car you have there?
Blue.
ให้เขารู้คุณค่าของเงินจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
Orange. White. Green. White. Mama done. Please, Mama.
Carpet.
Please. Oh.
Please, okay.
Mama.
Please, okay.
Hey, Mama.
Hey, Melvin.
Please. Titta da, Mama.
Mamma titta.
Red.
Den blå.
Titta da, Mama.
Ja, mamma titta, Melvin.
Blue. Blue.
Mm.
Titta da, Mama. Red.
Mm.
Titta da, Mama.
Mm.
Cool. Titta da, Mama.
นี่ก็จะเป็นการ์ดก็มีรูปภาพผู้หญิงผู้ชายหนูก็จะจะถามลูกต่อไปว่า
No, Sunina. Sunina. See.
คือเห็นว่านี่เป็นรูปภาพผู้หญิงเขาจะฮ้อง
Da, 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 da. Ah,
เพลงเดี๋ยวหนูจะถามแมนวินแมนวินแมนวิน
look at this thing. Really.
Titta what are she doing?
Music.
อ่า music music ว่าซั่นบ่นางจะร้องเพลงอะแมนวินจะตอบว่า
Orange.
music
Oh, it's flaming.
เอ่อเอาอันนี้ Titta what he doing? Vad gör han?
Damas.
Där, vad gör han? อืมกำลังคุยกับโทรศัพท์
Telephone. Then, Mama.
อืม Där, vad gör han? Vad, vad gör han för någonting?
Seed.
Sitt med
Keyboard.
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 Mm.
What is this?
What is this though? A baby.
Baby. No, to Mama.
A mama อ๋อ mama กับ baby โอเค mama
What is this?
<laughs> What is this? What idea? And
It's your, it's your dada.
Dada sjunga
Mm-hmm.
sjunga
Mm-hmm.
Hon sjunger.
Dada. Kuna.
Sjunga.
Mm-hmm.
Vad är det?
Amy.
It's your weapon.
Hey, Mama.
อ๋อ Vad är det då?
It's your mama.
Det är en häst.
It has.
Häst och mamma.
Hey, Mama.
Has a mama.
อืม
Titta där, Mamma. Hey, Mama.
เอ้ยเมลวิน นี่ละก็จะซื้อนี่มาแล้วก็มาพูดกับลูก
Look at this, Mama.
What is this?
ทั้งผู้น้อยทั้ง
A
What is this,
ผู้ใหญ่
girl, Mama.
Mama?
แต่ตอนนี้เมลวินยัง
A girl, Mama.
ดีใจกับได้รถได้อีหยังแม่นบ่ล่ะจ๊ะ
Mama, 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 go.
จ๋า
What is this?
Det är en baby.
It's a girl, Mama.
No,
อืม
it's sister.
It's a baby.
It's a girl, Mama.
Ja. โอ้ยน้อง
It's a blue.
เก็บของเก็บกระดงกระดาษได้บัดนี้
What is this, Mama? It's apple.
ในมือหลังก็จังจะลงไปทิ้งกับลูก
White. Mama.
ให้ลูกเอ่อได้รู้จักว่าเฮากินแล้วแล้วเฮาอันใด
Wow, it's so.
เฮียนมัน รกมันหยังจังซี่แม่นบ่มันรกก็สิได้เก็บไปทิ้งเด็กน้อยก็จะได้รู้ความไงเฮาเฮ็ดให้เขาดูจ้า
Oh.
It's Mama.
Silver car.
เขา ช่วยแม่พาไปซื้อนั่นซื้อนี่เฮาก็ตอบแทนสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ลูก
It's now it's my turn.
แต่เฮาต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่ง ถ้าเฮาตามใจลูกเกินไป
It's something else.
มันก็บ่ดี
What? Ew. Mm.
บ่ว่าลูกคนไทยลูกฝรั่งล่ะจ้าคือกันหมดอันนี้ก็คือลูก Ska vi säga hej då för idag?
Sorry. Hey.
Hej då!
Ska vi säga hej då, สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่
Hey,
Bye.
ะ
då.
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
Hey, Mama.
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
Bye.
Ska du säga ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับก่อน บ๊ายบาย เมลวิน
Oh.
Titta bye bye.
Bye bye.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye bye.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ
Um, online good.